สวัสดีครับผมชนะแอนติกเจ้าของเพจชนะกระเพาะปลาเก่าวันจันทร์ที่หกเมษายนสองห้าหกสามนะครับเป็นตอนที่สามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตอนแรกเราทำเป็นหนังสือนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรียนรู้ของเก่าของโบราณนะครับแล้วก็อยากจะศึกษานะครับผมก็แนะนำให้ท่านศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนะครับศึกษาข้อมูลจากเพจต่างๆใน Facebook นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาหาหนังสือดีๆอ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเหรียญนะครับหนังสือพระพระเครื่องพระบูชานะครับหนังสือของเก่าของโบราณเครื่องไม้นะครับที่เราทำไปตอนแรกนะครับสำหรับตอนที่สองเราก็ให้ท่านดูกระเบื้องลายครามเครื่องแก้วที่ราคาถูกๆนะครับเพื่อมาเป็นครูนะครับให้ท่านหาไม่ต้องแพงนะครับชิ้นเล็กๆไม่ต้องแพงแล้วก็เอามาส่องดูเนื้อหาของกระเบื้องเนื้อเนื้อหาของสีเนื้อหาของเนื้อแก้วนะครับมาเรียนรู้กันถึงตอนที่สามนะครับสำหรับกระเพาะปลานะครับร้านชนะแอนติกเรารับซื้อกระเพาะปลาหลายๆท่านก็รู้จักร้านของเรานะครับบางท่านก็ยังรู้จักไม่มากพอตอนที่เราเดินซื้อของเก่าของโบราณที่เราบอกว่ามีคนจีนเข้ามาติดต่อซื้อขายกับเรานะครับแล้วก็ขอให้เราหากระเพาะปลาให้แล้วก็มีคนจีนกลุ่มนั้นนะครับที่มาช่วยแนะนำให้เราดูกระเพาะปลานะครับเราซื้อมากๆเข้าเจอมากๆเข้านะครับช่วงนั้นเป็นร้านเราร้านแรกนะครับที่ได้ซื้อของเยอะมากนะครับแล้วก็ได้พบกับอาจารย์นะครับซึ่งได้แนะนำเพิ่มเติมนะครับให้เรารู้จักกระเพาะปลาละเอียดขึ้นนะครับนอกจากคนจีนกลุ่มแรกนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ซึ่งเป็นคนจีนนะครับแต่อยู่ในเมืองไทยมาหลายสิบปีนะครับท่านก็แนะนำให้ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ต่างๆแบบไม่ปิดบังนะครับให้ผมนะครับซึ่งหลายๆหลายๆคลิปต่างๆหลายๆคำพูดต่างๆที่ผมแนะนำท่านไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อกระเพาะปลากิมจี้กิมซัวกงโต้บอโต้ไซให้หรือที่มาที่ไปของกระเพาะปลานะครับเรื่องราวต่างๆของกระเพาะปลาก็มีอาจารย์ท่านนี้แหละครับที่เป็นคนถ่ายทอดให้นะครับแล้วก็ท่านรู้จริงนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอากงอาม่าคุณน้าคุณอาที่เราไปซื้อตามบ้านนะครับก็จะแนะนำเรื่องราวของกระเพาะปลาต่างๆมากมายที่ผมได้ถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปต่างๆของผมนะครับชอบเรื่องราวของเรานะครับก็สามารถเอาเรื่องราวของเราเนี่ยไปประมวลผลนะครับแล้วเก็บเป็นเรื่องราวของท่านได้เลยนะครับสามารถถ่ายทอดให้กับลูกค้าเพื่อนพี่น้องของท่านได้ทราบเรื่องกระเพาะปลานะครับทุกอย่างมีที่มามีที่ไปนะครับและเรื่องราวของชนะกระเพาะปลานะครับเราเริ่มต้นที่กิมจี้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกิมจี้ตัวแรกๆนะครับที่เราถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับทำให้หลายๆคนนะครับในประเทศไทยนะครับรู้จักกิมจี้นะครับทำให้วงการกระเพาะปลาตื่นตัวนะครับมีเด็กเสื้อเขียวถือกระเพาะปลานะครับแล้วก็หลังๆมานี้จะมีเด็กถือกระเพาะปลามากมายนะครับสำหรับรูปนี้เป็นรูปแรกนะครับที่ทำให้วงการตื่นตัวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกิมจี้ตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นกงโต้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราภูมิใจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มาช่วงแรกๆนะครับอันนี้นี่ก็เป็นกิมจี้อีกตัวหนึ่ง กระเพาะปลากิมจี้มีมากมายหลายตัวนะครับที่เราถ่ายรูปนะครับเก็บรูปไว้สำหรับท่านที่สนใจเรื่องการตุ๋นกระเพาะปลานะครับเล่าให้ฟังวันหนึ่งที่เราเดินซื้อกระเพาะปลานะครับแล้วเราก็เจอสูตรเครื่องยาจีนใส่กระเพาะปลานะครับ สูตรนี้เป็นอีกหลายๆสูตรนะครับที่เจอนะครับแล้วก็ทั้งที่เขียนมาจากร้านยาจีนนะครับที่เวลาอากงอาม่าจะกินกระเพาะปลาต้องไปให้ร้านยาจีนตัดนะครับแล้วก็เขาจะเขียนวิธีการทำนะครับหลายๆตัวหลายๆซองเราก็เจอสูตรนะครับแล้วก็จากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์และคำบอกเล่าของอากงอาม่านะครับเรื่องการต้มกระเพาะปลานะครับแล้วก็รวบรวมสูตรต่างๆจำเรื่องราวต่างๆของการตุ๋นมาแล้วก็จะเล่าให้ท่านฟังอีกทีนะครับกระเพาะปลาเวลาตัดนะครับเห็นไหมตัวนี้ตัดเป็นนะครับตัวนี้ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับไม่บอกชื่อนะครับพี่ เป็นพี่ที่ผมเคารพรักนะครับเอาตัวนี้มาให้กับผมดูนะครับครึ่งหนึ่งให้คุณพ่อกินนะครับตอนที่คุณพ่อไม่สบายนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็ก่อนที่ท่านจะแบ่งปันให้กับท่านอื่นนะครับท่านก็ให้ผมเก็บรูปไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นกิมจี้ตัวที่สวยตัวหนึ่งนะครับใหญ่มากการตัดกระเพาะปลานะครับถ้าท่านอยากกินกระเพาะปลาท่านก็ต้องจ้างร้านยาจีนตัดนะครับบางท่านนะครับก็ตัดเป็นนะครับบางท่านก็ตัดไม่เป็นนะครับก็แนะนำครับถ้าท่านจะตัดแค่ครึ่งตัวนะครับแนะนำให้ท่านตัดแบบนี้นะครับส่วนหัวเก็บไว้นะครับตำแหน่งสำคัญที่จะทำให้เราทราบว่ากระเพาะปลาตัวนั้นคืออะไรนะครับบางท่านก็จะตัดหางก่อนนะครับหัวก่อนแล้วก็ตัวสำคัญสำคัญจุดสำคัญตัดไปก่อนนะครับและส่วนที่เหลือเราก็จะไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับถ้าคนไม่ชำนาญนะครับอันตัวนี้ถือว่าเจ้าของตัดเป็นนะครับแล้วทานได้ครึ่งตัวแล้วก็หยุดทานนะครับ ก็เก็บให้ลูกหลานได้ขายตัวนี้ได้ราคาวันที่ผมเรียนกระเพาะปลาใหม่ๆนะครับครูก็ให้ผมดูรูปนี้ฮะ ฮะ ท่านสอนว่าให้เราอ่านนะครับว่าเป็นกระเพาะปลาอะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่หมูนะครับยากแล้วเมื่ออ่าน อ่านจบ ก็บอกท่านไปว่าเป็นปลาชื่อนี้นะครับครูก็บอกว่าถูกแล้วก็ให้รางวัลในการถ่ายรูปอาจารย์ผมนะครับตั้งชื่อให้นะครับตอนที่ผมเริ่มเดินซื้อกระเพาะปลานะครับหลังจากที่คนจีนให้เราทำธุรกิจร่วมกันนะครับและอาจารย์ก็จะบอกชื่อนี้เป็นชื่อของผมนะครับ ตั้งเส้งหลีครับ ตั้งคือผมแซ่ตั้งนะครับเส้งหลีแปลว่าชนะ เป็นชื่อที่อาจารย์ชอบเรียกผมนะครับตั้งเส้งหลีเป็นอะไรที่ภูมิใจมากนะครับที่ทำให้เราอยู่ในวงการกระเพาะปลานี้อันนี้เป็นรูป กระเพาะปลาโง่โต้นะครับเป็นกระเพาะปลาที่ราคาไม่สูงนะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น บาทแล้วแต่ขนาดแต่เอามาให้ท่านดูเพราะว่าแต่ละตัวเขียนพศหมดเลยเห็นไหมฮะ หลายๆท่านชอบถามผมโทรมาถามผมว่าดูอย่างไรว่ากระเพาะปลาตัวไหนอายุเท่าไหร่ผมได้แบบนี้มาเยอะมากนะครับที่ที่เขียนพศนะครับอย่างตัวนี้สามสิบปีสามสิบสองปีสามสิบห้าปี ทำให้เราอ่านสีออกนะครับแล้วเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้กงโต้ก็มีเขียนนะครับกงโต้บอโต้เก้าสิบปีร้อยปีผมเคยเจอนะครับเขียนพศเขียนปีไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ให้ก็เจอบ่อยนะครับที่เขียนเขียนชื่อเขียนปีนะครับก็จะมีโค้ดภาษาจีนของเขานะครับท่านที่ชอบเรื่องของเก่าของโบราณนะครับชอบเรื่องพระเครื่องพระบูชาหรือชอบเรื่องกระเพาะปลานะครับสามารถดูคลิปต่างๆที่ผมทำให้นะครับแล้วก็ท่านก็ศึกษาแนวทางนะครับจะทำเป็นธุรกิจหรือจะศึกษาหาความรู้ช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับก็ใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสนะครับเรียนรู้มีหลายๆท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านทำไลฟ์สดนะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านได้ทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับถ่ายทอดความรู้หลายๆอย่างในหลายๆสาขาวิชาชีพท่านก็ใช้โอกาสนี้นะครับเรียนรู้นะครับแล้วก็ชอบเทคนิคไหนนะครับชอบแนวทางไหนท่านก็จดจำนะครับสำหรับผมลิขสิทธิ์ไม่หวงนะครับสามารถถ่ายทอดแชร์ต่อได้นะครับให้กับญาติของท่านเพื่อนของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการซื้อการขายการดูของเก่าของโบราณนะครับหรือก็การดูกระเพาะปลาท่านติดขัดสงสัยเรื่องไหนนะครับสามารถสอบถามได้นะครับเรายินดีให้ความรู้เท่าที่ความรู้ความสามารถเรามีนะครับ ร้านชนะแอนติคร้านใหญ่ซื้อง่ายจ่ายเงินสดซื่อสัตย์ชัดเจนเรารับซื้อกระเพาะปลาทุกชนิดทั่วประเทศไทยนะครับหากท่านมีไม่ใช้ไม่โชว์ไม่ตุ๋นไม่ต้มไม่สะสมแล้วอยากจะขายขอให้ร้านเราเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของท่านนะครับกระเพาะปลามีทุกบ้านนะครับแต่ตัวกิมจี้ตัวไซให้ตัวกิมซัวหายากหน่อยนะครับเจียโต้ก็หายากหน่อยตอนนี้มีหลายๆท่านนะครับถามผมว่าจะลงทุนซื้อมาเก็บดีไหมนะครับ อืมถ้าเป็นผมผมได้มาผมขายหมดนะครับผมไม่เก็บเลยนะครับจากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาราคาก็ลงเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าท่านมีกำลังอยากเก็บนะครับเป็นสมบัติให้ครอบครัวสมบัติให้ลูกให้หลานนะครับก็เก็บให้ดีนะครับกระเพาะปลาเป็นของมีค่ามีราคา ใส่กล่องใส่ลังหรือเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยใส่เซฟให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันชิ้นใหญ่หยิบง่ายนะครับมันล่อโจรนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ดีใจที่ท่านชอบคลิปต่างๆที่ผมทำนะครับขอบคุณมากครับ